จัดให้จัดให้และจัดให้ครับ วันนี้เรามาจัด สอง สเปค เล่นเกม Blade and Soul Engine ใหม่ Unreal Engine สี่ กัน ทั้งสเปคงบน้อยกับสเปคงบเยอะจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันต่อได้เลยครับ จัดให้จัดให้และจัดให้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ กลับมาจัดให้กันหลังจากที่ไม่ได้มีมาสักพักใหญ่ ๆ เลยนะครับ วันนี้ครับเป็นฤกษ์งามยามดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นสเปคแบบ สอง สเปคเลย เอาแบบให้จุใจเน้นๆกันไปเลยนะครับ ต้อนรับการมาของเกม Blade and Soul นะครับ ในเวอร์ชั่นอัปเกรด Engine ใหม่นะครับ แน่นอนครับหลายๆ คนผมเชื่อว่ารู้จักเกม Blade and Soul กันอยู่แล้วหรือเกม BnS นะครับ ที่ทางค่าย Garena เขาเอามาเปิดกันในประเทศไทยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเกม Blade and Soul เนี่ยมันก็จะเป็นเกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั่นเองนะครับ เป็นเกมสไตล์แบบล่าบอส เก็บเวลตี monster อะไรต่างๆ ที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการอัปเกรดกราฟิก อัปเกรด Engine ของตัวเกมให้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ จากเดิมนะครับเกม Blade and Soul เนี่ยเขาจะใช้ตัว Unreal Engine สาม เนาะ ซึ่งไอ้เจ้าเกมตัวนี้นะครับก็เปิดมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปีแล้วเนาะ ในที่สุดก็มีการยกเครื่องใหม่เลยนะครับ โดยใช้ Engine อย่างตัว Unreal Engine สี่ นะครับ เสริมในเรื่องของกราฟิกต่างๆ ให้สวยขึ้น ตัวละครดูมีมิติมากขึ้น เอฟเฟกต์สวยงามมากขึ้น ยู ไอ ในเกมยิ่งแจ่มเข้าไปใหญ่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะน่าจะได้ลองเล่นกันไปแล้วนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้เองนะครับกับจัดให้วันนี้ ADBIG ก็หยิบยกเอา สอง สเปคเนี่ยมาจัดให้ดูกันนะครับ เป็นสเปคสำหรับใช้ในการเล่นเกม Blade and Soul เกมนี้เลยนะฮะ ทั้งสเปคในงบน้อยช่วง หมื่นเก้าพัน บาท และสเปคในงบเยอะช่วงราคา 60,000 บาทนะครับ ตัวนี้ใบ้กันนิดนึงเป็น Intel Gen สิบสอง ด้วย แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปดูการจัดสเปคกัน มาทำความรู้จักกับสเปคขั้นต่ำและสเปคแนะนำของ Blade and Soul ในเวอร์ชัน Unreal Engine สี่ กันก่อนนะครับสำหรับสเปคขั้นต่ำนะครับ หรือสเปค minimum นะครับ เจ้าเกม Blade and Soul เนี่ยก็จะต้องการสเปค ซี พี ยู นะครับ จะเป็นตัว Core ไอ ห้า Gen ห้า ขึ้นไป หรือ Ryzen ห้า ขึ้นไปนะครับ ตัว RAM นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ แปด กิกะไบต์หรือมากกว่านะครับ ในส่วนของตัวกราฟิกการ์ดเนี่ยขั้นต่ำนะครับก็จะเป็นตัว จี ที เจ็ดสามศูนย์ ก็ได้ หรือจะเป็นตัว Radeon อาร์ เจ็ด สองสี่ศูนย์ ก็ได้นะครับ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็แรงขึ้นไปได้อีกนะฮะ ในส่วนของตัวที่เก็บข้อมูลนะฮะก็แนะนำว่าให้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับเผื่อในอนาคตเนี่ยจะมี patch มีนู่นมีนี่มีนั่นเพิ่มเข้ามา ก็อาจจะกินพื้นที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกสำหรับตัว Windows ก็แนะนำว่าให้ใช้ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตขึ้นไป แล้วก็ DirectX สิบเอ็ด นะครับ ส่วนของสเปคแนะนำนะครับ แน่นอนฮะ สายปรับกราฟิกโหดๆสายเสพกราฟิกภายในเกมนะครับ แน่นอนว่า ซี พี ยู ครับเขาแนะนำให้เป็น ไอ เจ็ด Gen เก้า หรือแม้แต่ Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ยิ่งแรงยิ่งดีนะฮะ ในฝั่งของ RAM ครับ แนะนำว่าให้เป็น สิบหก กิกะไบต์หรือสูงกว่านะครับพร้อมกันนั้นครับการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก กิก หรือ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ หรือจะให้ดีก็แรงกว่านี้ก็ได้นะครับ พร้อมกันนั้นนะฮะพื้นที่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ขึ้นไป Windows ครับเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต และแน่นอน DirectX สิบเอ็ด นะครับสำหรับในส่วนของตัว เอ พี ไอ Graphic นั่นเองอ่ะเราได้เห็นสเปคกันไปแล้วใช่ไหมครับ จะสังเกตเห็นว่า Blade and Soul เนี่ยตามที่ Official เขาแนะนำมาเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเน้นในฝั่งของ ซี พี ยู กันใช่ไหมล่ะอ่าแต่การ์ดจอเองนะครับก็ต้องแรงระดับหนึ่งนี่เลยครับจัดให้จัดให้ในวันนี้ก็จัดมา สอง สเปคด้วยกัน โดยทาง ADBIG เนี่ยเดี๋ยวจะมาเริ่มกับสเปคนะครับโดยตัวสเปคเริ่มต้นนะฮะ งบประมาณ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หนึ่ง ครับ ซี พี ยู แน่นอน ซี พี ยู ต้องเป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี นะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้หายห่วงเกมเน้น ซี พี ยู ถูกไหม เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ แบบ Open World เป็นฉากกว้างๆ ถูกไหมครับ ดังนั้น ซี พี ยู คอเยอะยิ่งดี ตัวนี้เลยจัดไปนะครับ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับกราฟิกการ์ดในตัวที่แรงทีเดียวนะครับ แรงกว่าสเปคเริ่มต้นของเขาอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ อย่างตัวการ์ดจอนะครับ Radeon ที่มีอยู่ในตัว ซี พี ยู นั่นเองนะครับในฝั่งของ RAM นะครับ ADBIG เลือกใช้ RAM เป็น สิบหก กิกะไบต์นะครับ บัส สาม พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ อันนี้เราเผื่อไปได้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นเกมไปด้วย คุย Discord ไปด้วย เล่น Facebook ไปด้วย ดู YouTube ไปด้วย เผื่อเอาไว้เลยนะครับ ที่เก็บข้อมูลนะครับ วันนี้ก็เลือกใช้เป็น เอส เอส ดี นะครับ ความจุ ห้าร้อย กิกะไบต์ ตัวที่ ADBIG แนะนำก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ นะครับ ในฝั่งของเคสนะครับ แน่นอนเคสที่ ADBIG นิยมใช้บ่อยๆเลยในจัดให้ยังเป็นตัวนั้นอยู่ นั่นก็คือ Xigmatek Elos Power Supply นะครับ Aerocool หกร้อย วัตต์ นี่แหละครับคือสเปคในส่วนของสเปคเริ่มต้นนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคนงบจำกัดคนงบน้อย ถัดมาครับ เรามาดูในฝั่งของสเปคแรงสูงงบเยอะกันบ้าง แน่นอนอย่างที่เราเกริ่นกันไปในช่วงต้น สเปคนี้ต้องเป็นสเปคที่สดใหม่ และเป็น ซี พี ยู อย่าง Intel Gen สิบสอง ด้วยอ่า ซี พี ยู นะครับ เลือกใช้เป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ครับ เมนบอร์ดครับเป็น แซด หกเก้าศูนย์ คุณจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับก็จะเป็น ASUS แซด หกเก้าศูนย์ ที่เป็นตัว ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ เพราะเราสามารถที่จะประหยัดค่าแรมไปได้นะครับ แรมที่เราเลือกใช้นะฮะก็จะเป็นแรมตัวเดียวกับในฝั่งของสเปคเริ่มต้นนะครับ สเปคงบประหยัดก็คือแรม สิบหก กิกะไบต์ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ในฝั่งของ เอส เอส ดี นะครับ เหมือนกันครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อย กิกะไบต์ Power Supply นะครับ ด้วยความที่แน่นอนเราต้องใส่การ์ดจอแยกไปด้วย เราก็จะใช้ Power Supply ที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวที่ ADBIG เลือกใช้ก็จะเป็น Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ที่เป็น แปดสิบ พัทไว้ขึ้นไป และแน่นอนไฮไลท์นะครับของเราในเซตนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ คุณจะใช้ยี่ห้อ ASUS Zotac Galax Gigabyte นะครับ Aorus หรือยี่ห้อไหนก็ได้ ขอให้หาซื้อกันให้ได้ก็พอนะครับ ส่วนตัวเคสนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ADBIG ก็ใส่ตัวเคสมาให้เป็น Corsair สี่พัน Series เป็น สี่พัน ดี นะครับ แนะนำว่าเป็น สี่พัน ดี Airflow ก็จะระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น นี่แหละครับก็คือทั้งสองสเปค เดี๋ยว ADBIG จะขึ้นตัวสเปคต่างๆ เอาไว้ให้ดูกันตรงนี้ และเราไม่ได้แค่มาแนะนำอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูกันด้วย ตามไปดูในเรื่องของตอนเล่นจริงกันต่อได้เลยนะครับ ว่าทั้งสองเครื่องกราฟิกที่ออกมาจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับจัดให้จัดให้และจัดให้ในวันนี้ครับ หมื่นเก้าพัน กับ หกหมื่น สองสเปคครับ งบน้อยกับงบเยอะอ่าแตกต่างกันอย่างแน่นอนเนาะในเกม Blade and Soul ที่เราทดสอบกันไปนะครับ โดยเฉพาะกับตัวเวอร์ชันนี้ครับ ที่เป็นตัว Unreal Engine สี่ โอ้โห อัปเกรดมาใหม่ภาพกราฟิกสวยมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจนะครับสเปคต่างๆ ทั้งสองสเปคก็สามารถไปจัดหากันได้ไปสั่งประกอบได้เลยนะครับ จากร้านชั้นนำทั่วประเทศไทย ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เอ้ยยังไม่ได้ลอง Blade and Soul เวอร์ชันใหม่นะฮะสามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างตรงนี้สามารถไปดาวน์โหลดและติดตั้งตัวเกมกันได้เลยนะครับผ่านทางแพลตฟอร์มของทาง Garena นะครับส่วนในครั้งหน้านะครับเพื่อนๆอยากจะรับชมสเปคไหนนะครับเอาไปเล่นเกมในรูปแบบไหนอย่างไร หรืออาจจะเป็นแบบอยากจะเล่น Blade and Soul ไปด้วย stream ไปด้วยได้ไหมพี่จัดให้หน่อยอะไรแบบนี้พิมพ์ไว้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยว ADBIG จัดให้จัดให้และจัดให้กันอย่างแน่นอนนะครับสัญญาเลยเดี๋ยวจะกลับมาจัดให้กันรัวๆทุกสัปดาห์จะพยายามจัดสเปคมาให้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรายการจากทาง ADBIG นะครับสวัสดีครับ